กระจกของเราฝังกเราจะล้าวนะฮะทางี่เป็นขบวนรถธรมดาขบวนที่สองของสารุทางสถานีุกเท่ัวลโพขอาเจผู้โดยสาร้าสวนรการทัาขอบนรถเป็นทอ้ยแอยล้วนะครับแต่ในรูปอาจจะไปชัดเท่าไหร่อ่ะมีรูปไปชนอะไรมานะฮะ